พอดีมาประชุมที่บางแสนนะครับ ก็เลยมาพักที่ โรงแรมซิมโฟนีนะครับ ตอนแรกก็ สอบถามว่ามีห้องฟิตเนสไหม ก็ไม่มีนะครับ ก็เลยหาที่ออกกำลังกาย ตอนแรกก็ วิ่งเลาะตามชายหาดไปนะครับ ไปเรื่อยๆเลยมันมีโครงการนะครับ ยาวต่อเนื่องไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ กลับมาว่ายน้ำนะครับ นะ กะว่าวันนี้จะพักผ่อนแค่นี้ แต่ว่า มีเจอ สะพานขาวอันนึงนะครับ มันเป็นทางวิ่งได้ เป็นที่ออกกำลังกายในการเดินหรือวิ่งได้ก็ เลยอยากทำคลิปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรียวๆกันเลยนะครับ วันนี้ตอนแรกไม่ได้กล่าวว่าจะถ่ายนะครับ นี่ก็ มาว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มีไปเจอเจ้าตัวสะพานขาวนะครับ เดี๋ยวพาไปดูสะพานขาวกัน นี่นะครับ สะพานขาว ยืดลงไปในทะเลเลยนะครับ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีมลพิษนะครับ แล้วก็ใช้วิ่งใช้เดินออกกำลังกายได้ ดีมากๆครับ ที่โรงแรมซิมโฟนีนะครับ บางแสน นี่นะครับบรรยากาศ สดชื่นมากๆเลยครับ ไปครับวิ่งครับ ออกกำลังครับ นะครับ มาถึงสุดปลายสะพานแล้วนะครับ ข้อเสียนี่มีอย่างเดียวนะ อย่าวิ่งดึกมากนะ ดูน่ากลัวเหมือนกัน ในช่วงก่อนพระอาทิตย์จะตกเนี่ยครับ หรือเย็นๆประมาณนี้ อากาศกำลังดีมากๆครับ ถ้าค่ำหน่อยนี้น่าจะแอบน่ากลัวนิดนึง อาครับ รบกวนถามนิดนึงครับ อาว่าระยะทางนี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบเมตร
อ๋อ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อ๋อ ไปกลับสี่รอบก็หนึ่งโลนะครับ หลังจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ของทางโรงแรมนะครับ ก็มีเตรียมนะครับ ที่ล้างตัวไว้ให้นะครับ นี่แล้วก็มีห้องน้ำไว้เตรียมพร้อมไว้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถมาล้างหน้าล้างตานะครับ ล้างตัวได้นะครับ ก่อนกลับขึ้นไปที่พักได้นะครับ สุดท้ายเมื่อกี้ก่อนขึ้นมาที่ห้องพักนะครับ มีไปถามข้อมูลจากพนักงานมาให้นะครับ ว่าคนที่จะใช้ตัวสะพานขาวได้เนี่ย นอกจากมาพักที่โรงแรม The Symphony of the Sea นะครับ ก็จะยังมีคนที่ซื้อคอนโดนะครับ ในโครงการ The Symphony บางพระศรีราชาด้วยนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยที่ผมมาเนี่ยตัวคอนโดเนี่ยก็จะสร้างอยู่ติดกับตัวโรงแรมนะครับ ตอนนี้ที่เสร็จแล้วก็คือเป็นตึก B นะครับ แต่ว่าที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นโครงการ Mixed Use ขนาดใหญ่นะครับ จะมีคอนโดทั้งหมด หก ตึกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็ถ้าอนาคตสร้างได้หมดตามแผนจริงๆก็จะมีคนค่อนข้างจำนวนมากนะครับ ที่มาใช้สะพานแห่งนี้ได้นะครับ แต่ว่าคนที่อยู่คอนโดไม่สามารถเข้ามาใช้ส่วนสระว่ายน้ำของโรงแรมได้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันด้วยนะครับ